สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะตอนนี้เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี นะคะคือเก่าทุกๆมื้อเนาะกะคลิปนี้ก็จะเอาแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชเนาะค่ะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะแนวทางของสามเซียนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนทุกเซียนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพนด้วยนะคะเนาะค่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เขาไปถามพี่ประหัตก่อนเพิ่นจะออกไปทำงานแล้วเอ้าดึงส่งดึงเสืออยู่แต่งตัวยังบ่แล้วอยู่เอ้า
เก่งมันหลวม
<laughs> เกมันหลวม
เริ่มจ่อยแล้ว
ผอมแล้ว <laughs> จอยบอกเพิ่ง
เริ่มจ่อยแล้ว แม่
จอยจอยอีหยังขี้โผคือออกหลายแท้
นิสัย
นิสัย <laughs>
นี่เลย
ไปไปตามงานทางใดมื้อเนี่ย
ไม่นี่เลย
เป็นจั่งใดมื้อวานนี่เห็นว่าปู่ฝากซื้อฮานอยคือถูกทั้งบนทั้งล่างคักแท้
นี่อย่าว่ากูสื่อ
เพิ่นบอก
กูแนวทางมากกับทีบนสื่อล่างหนึ่งแล้ว
<laughs> เนาะปู่ให้มาก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเจ้าคือบ่ถูกนำเพิ่นซั้น <laughs>
ชอบสีจัง
เนาะพี่ประหัสบ่มักอันบ่มักของคนอื่นเอาแต่ของเจ้าของเนาะค่ะบ่ว่าแต่เลขใหญ่บ่ว่าแต่เลขน้อยเนาะค่ะจั่งซี้อ่าจะไปทางใดเนาะ
อะไรถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายคนหล่อให้ เอฟ ซี ดูหน่อยวันนี้ฟันธงให้
ไม่หล่อหรอก
เอฟ ซี หน่อย
นี่ไงเขียนให้แล้ว
ทั้งลาวทั้งฮานอยน่ะฮะลาวไม่เข้ามาหลายวันแล้วบอก เอฟ ซี หน่อย
พวกเราวันนั้นให้เท่าไหร่วันนั้นให้ตัวไหนวะมันออก
ไม่มีสักตัวเลยนะของคุณนะให้สี่กับเจ็ด
เออวันนี้ศูนย์กับหนึ่งแน่นอนเราพันหนึ่งตัวเดียวเลย
เอ๊ะคันมันเล่นยากก็บอก
เรานะ
เอฟ ซี ตัว
ถ้าเล่าหรือไงก็ฮานอยฮานอยหรือง่ายกว่าฮานอยถูกไง
เนียนค่ะ
ฮานอยเนี่ย
ฮานอยเกือบทุกวันเนาะทุกวันเลยเนาะ
นั่งรอรับตังค์เลยเขาบอกฮานอยซื้อแล้วนะ
เด้ ขี้โม้หลาย
ซื้อแล้วนั่งรอรับตังค์ได้เลย
ขี้โม้หลาย
ฮานอยนะ
มือบ่เข้าก็บ่เข้าเด้
เอารูดนะเขาทุ่งมือรูดนะ
แม่นอยู่ดอกคันรูด
ส่วนมากผมจะซื้อโพสซื้อจอเนี่ยเจาะหน่อยสมัยจะรูดเอาส่วนมาก
จ้ะ อืมแม่นอยู่พี่พหัส
ส่วนมากจะรูดเอานะฮานอยเนี่ย
พี่พหัสจะมักรูดเอาเนาะ
เข้าทุกวันฮานอยเนี่ย
อืม
นั่งรอรับตังค์เลย
รับตังค์เหรอ
ไม่ถ่าย
<laughs> ไม่ทาย
ถ่ายถ่าย
เพิ่นมักบ่ให้ทายนะคะ เอฟ ซี
เข้าเข้าถึงเลย
ดูคำแพงอยู่ไหนเนี่ยดูคำแพงก่อนนะแต่ละวันครอบครัวตัวยุ่งค่ะสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเอาเอาคือเฮ็ดจังซั่น พี่ๆไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเด็กหน่อยเนาะพา ลูกๆไปปล่อยไว้ทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายไปเบิ่งนำกัน ว้าว คือเอาขนมมากินอยู่ที่นอนหืม เก็บเลย เก็บเก็บเก็บเลย เดี๋ยวแม่ตีเด้ออีหล่าแม่บอกว่าอย่าเอาขนมมากินที่นอนนั่น อืม เนาะ คำแพง ยิ้มหวานให้ เอฟ ซี หน่อย วันนี้ เอฟ ซี จะถูกหวยไหม เออ เก็บ เก็บเลย ถ้าบ่เก็บแม่ตีอีหล่าเด้อ เออ เก็บ เออ เก็บเลยนะ เออ เก่ง คันเพิ่นเล่นของเล่นให้สะกะ บอกเก็บก็เก็บนะคะ เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย ตามนี้นะคะ ได้เบิ่งคำแพงกับอันพอเพิ่นแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของเพิ่นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของหมู่บ้านนี่เนาะ เออของมื้อนี้เนาะกลับไปเบิ่งของหมู่บ้านนี่กันก่อนค่ะนี่ค่ะ กา แนวทางเนาะของเซียนโคราชค่ะ วันเมื่อวานนี้เนาะ เข้าที่หนึ่งกับสี่เนาะค่ะ เออ เข้าตัวรูดหนึ่ง จับคู่ให้เขาแค่น้อยเดียวเนาะก็คือน้อยปกติค่ะ เอฟ ซี ส่วนของพี่พหัสเนาะ ของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะ เขาทั้งหนึ่งทั้งสองเนาะค่ะ เขาตัวรูดทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ กะหนึ่งหาเขาน้อยปกติสองหากับเขาน้อยปกติเนาะส่วนสองแปดเข้าน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของพี่พหัสเนาะ จะเข้าดีอยู่เนาะถ้าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นพี่พหัสเล่นพี่พหัสจะมักรูดเนาะค่ะ เอฟ ซี รูด ทุกมือเพิ่นซื้อซื้อฮานอยเพิ่นรูดเอาเพิ่นบ่ค่อยซื้อตัวเจาะก็ซื้ออยู่เนาะเพิ่นก็เลือกเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะให้มาสองกับสาม ตัววิ่งตัวรูดเนาะเขาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะสามเจ็ดกะบ่มีขามเนาะสามหกแล้วขามไปสามแปดสองสี่ขามไปสองหกเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาบ่เป็นหยังแก้มือใหม่เนาะค่ะแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็เข้าดีทุกมือเนาะ ค่ะเอามาเบิ่งแนวทางกันมื้อนี้กันเลยค่ะว่า มื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะเดี๋ยวเก็บก่อนจัดที่จัดทางให้เป็นระเบียบก่อนค่ะ เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้มาค่ะสามกับหนึ่งเนาะค่ะสามกับหนึ่งเด่นที่หนึ่งรองสามเนาะค่ะแล้วก็ จับคู่ให้สามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าเนาะค่ะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ เน้นที่สามหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะเพิ่นเน้นให้สามคู่เด้อค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ได้ของเซียนโคราชแล้วค่ะ กามาต่อที่เอาลาวไว้ก่อนเนาะเอาฮานอยไปก่อนค่ะ เอฟ ซี เอาลาวออกก่อนเนาะ เอา ส่วนฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดห้ากับหกนะคะวิ่งลูดห้ากับหกเน้นที่ห้ารองหกนะคะตัววิ่งตัวลูดค่ะ กระจับคู่ให้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามค่ะแล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ห้าสามแล้วก็หกสามเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอนะคะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วค่ะมาต่อที่ ของพี่พหัสเนาะค่ะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสค่ะ วันนี้ วิ่งลูดสองกับสามนะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดสองกับสามนะคะกระจับคู่ให้ สองสามสองสี่สองหกสองเจ็ดเนาะสามสามสามสี่ สามหกสามเจ็ดค่ะเน้นเบิ้ลนะคะวันนี้พี่พหัสบอกให้เน้นเบิ้ลนะคะ เอฟ ซี ส่วนตัวเน้นจับคู่เพิ่นไหมามีกับมีสองหกสองเจ็ดสามสี่แล้วก็สามหกเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะค่ะแนวทางฮานอยของสามเซียนดีๆเด็ดๆผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเนาะ ช่องนี้เป็นช่องน้อยๆยังต้องการ เอฟ ซี อีกเยอะมาให้กำลังใจนะคะ เอฟ ซี ฝากเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะรัวๆให้ด้วยค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอเอานะคะแนวทาง ฮานอยของสามเซียนนะคะก็คือ เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชแล้วก็พี่พหัส channel นะคะ เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะพิษก็จะพิษไปงวดเนาะค่ะเขาก็จะเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดตามของอาจารย์ใดก็ตามเนาะ ผู้ใดมักของผู้ใดก็จัดไปนะคะ เอฟ ซี มื้อนี้ให้รวยๆไปนำกันค่ะ นี่ค่ะได้ฮานอยแล้วค่ะมาต่อที่ลาวพัฒนากันก่อนค่ะต่อที่ลาวพัฒนากันต่อเนาะเอา ได้ฮานอยแล้วโอเคค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้ค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะคะ จับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนาะค่ะ เน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ แนวทางลาวพัฒนาของพหัส channel นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ ได้ของพี่พหัสแล้ว มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะนี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับสามนะคะ เด่นที่หนึ่งรองสามนะคะ จับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามเจ็ดสามเก้าสามห้าเนาะค่ะ เน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี แนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เนาะเอากลับมาต่อของเซียนโคราชกันเลยค่ะนี่ค่ะนี่เนาะของเซียนโคราชค่ะ วิ่งรูดเจ็ดกับสี่นะคะ เด่นที่เจ็ดรองสี่เนาะจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสี่สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์เด้อค่ะ เอฟ ซี เน้นที่เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะว่าแคปหน้าจอนับกันละวางสามเซียนนะคะ แนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของสามเซียนค่ะเซียนโคราชเซียนเชียงใหม่ แล้วก็พี่พหัส channel เนาะให้ เอฟ ซี ทั้งสองแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางเทียบเทียนใส่กันเนาะค่ะเอาสุดท้ายแล้วก็ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว เพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมานนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งเซียนทุกเซียนทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า